โน่นโน่น
เอาโน่นเลย
โน่นโน่น
มากลับมาอีกแล้วครับ
สวัสดีสวัสดีเช็คก่อนดิสวัสดีก่อนดิเราสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลาย
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับ วันนี้
ครับ
วันนี้มีอะไรที่แปลกไปกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งมีลำโพง
เอาอะไรมากับเฮีย
ลำโพงลำโพงวันนี้นำเสนอนำเสนอลำโพง
ลำโพงอะไร อืมเนี่ย
ลำโพง อ่านี่นี่นี่แต่ก่อน
ไหนอ่ะ ทำไมลำโพงเป็นอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุณเบียร์
โอ้โหโคตรเด๋อ เฮียผมว่า
คุณมาว่าลำโพงผม
ผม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 นึกว่าไข่เยี่ยวม้า
ไม่ใช่อันนี้นะครับเป็นลำโพงสำหรับเล่นกับคอมพิวเตอร์
ฮะ
เล่นง่ายแบรนด์อะไรเอากล่องเขาดูกล่อง
Olasonic
Olasonic นี่ผมให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมมือซูมมือนี่คือแบรนด์ Olasonic
นี่ นี่ Olasonic
Olasonic เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
แบรนด์ประเทศญี่ปุ่นแท้ๆคือคิดค้นคำนวณแต่ผลิตที่จีนอ่า
ฮะ ครับ อ่าฮะ
นะแต่ต้นฉบับเลยจริงๆอ่ะอยู่ที่ญี่ปุ่นนี่กล่องอยู่นี่
ไปคิดไข่มันคิดเป็นรูปไข่จากที่นู่น
อ่าแต่
แต่มันมีเหตุผลนะทำไมถึงเป็นไข่นี่
มันมีเหตุผลนี่ผมจะบอกให้ฟังนะคุณเรียกถึงลูกหนึ่งผมจะลูกหนึ่งนี่
นี่ ครับ
รูปพรรณสันฐานเนี่ยเหมือนไข่นกกระจอกเทศแล้วแล้วฉลุลาย
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะคุณคุณเบกถือว่า
อืม อ่ะครับ
นี่ตั้งระยะห่างซ้ายขวานี่กับประมาณสักสี่ฟุตกว่า ไม่มีตรงไหนที่ใช้ไฟเลยนะมีไหมคุณ
อ้าว แล้ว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 จะเสียงจะมายังไงล่ะครับเฮีย
ไม่มี นี่นี่นี่ผมจะบอกให้คุณฟังคุณคุณเบียส
ครับ
ปลั๊กอันนี้เสียบเข้ากับตรงนี้เชื่อมซ้ายเชื่อมขวา
คือ อ่าคือตัวนั้นเป็นตัวส่งมาส่งสัญญาณให้ไอ้นี่นี่
ใช่ แล้วไม่ต้องไปพึ่งอะแดปเตอร์ไฟอะแดปเตอร์ มีอย่างเดียวเท่านั้นเองคือ ยู เอส บี
มันไม่กินไฟเลย
ไม่กินไฟ
เพราะเพราะใช้ไฟเดียวกับคอมพิวเตอร์ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลักหลักการของ Olasonic ตัวนี้เนี่ยมันมีพิสดารอยู่นิดนึงนะครับ
อ่า ครับ
ปกติแล้วเนี่ยลำโพงพกพาเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดพึ่งไฟจาก ยู เอส บี เนี่ย
อ่า
มันจะตัวเล็กๆเพราะว่ามันดึงไฟจาก
อืม
ยู เอส บี มาเนี่ยปรากฏว่าเล่นไม่ได้ดังมากนักเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งอย่างไฟ ยู เอส บี เนี่ยมันห้าโวลต์
กระแสที่ต้นทางมามัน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 มาไม่เยอะ
มันมาไม่เยอะ อ่าแต่ Olasonic คิดไปกว่านั้น
เอาไฟเล็กๆมาทำ
เอาไฟเล็กๆเนี่ยดึงออกมาเนี่ยอย่างสมมติว่าบางบางทีเราเล่นอยู่ที่โน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านใช่ไหมเราเล่นโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยเราดึงไฟจากโน้ตบุ๊กมาเนี่ย
ครับ ฮะ
มันจะดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะมาพักกระแสที่ตัวมันก่อน
อืม
มากักเอาไว้ที่ตัวมันก่อนแล้วค่อยคลายออกมาเป็นพลังงานให้เราฟัง
โอ้โหนี่มันเหมือนฝายน้ำล้นเลย
คือมัน ใช่มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับมันคือเเขื่อนหรือฝายวะเขื่อน
เหมือนแนวฝายน้ำล้น กักไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยโอ้
อากาศไว้ก่อนมันดูดเพราะมันดูดไฟเข้ามาเนี่ยจากจากโน้ตบุ๊กหลักการเนี่ยคือดูดมาปุ๊บ มาเก็บไว้นี่ก่อน
พอเขื่อนเต็มปุ๊บปล่อย
แล้ว แล้วกูก็ค่อยๆปล่อยให้ออกไปอ่า
เอ๊ะจะปล่อยออกมายังไงถึงสิบวัตต์ผมได้ยินข่าวมาว่าข้างหนึ่งสิบวัตต์มันไม่ธรรมดานะ
สิบวัตต์สิบวัตต์ ใช่ แล้ว ข้อแตกต่างนะครับคุณเบียสผมจะบอกให้คุณฟังไอไอตัวนี้แปลกอีกนิดหนึ่งปกติลำโพงคอมเนี่ยมันมีแค่
ครับ
สามจุดห้า ไอ input ของมันเนี่ย
อืมอืม
input ก็คือว่าไปแหย่มาจากไอไอเส้นเนี่ยจากรูรูโฟนนะแล้วเสียบเข้าไป
อ่าอ่า อ่าครับสามจุดห้าแจ็คแจ็คสามจุดห้าธรรมดา
sound sound card ที่อยู่ในเครื่องคอมเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยได้เรื่อง
ฮะ
แต่เจ้า Olasonic เนี่ยมันมี sound card อยู่ในตัว
มีอีก
ทำมาเรียบร้อยเลยคุณไม่ต้องไปทำไปไปไม่ต้องไปอัปเกรด sound card เขายัดไว้เรียบร้อยแล้ว
เสียบปุ๊บ
ดีเลย
เสียบปุ๊บอ่าบายพาสสัญญาณมาลงที่ sound card ของมันเลย
ถูกต้องถูกต้องครับคือ
ไม่ผ่าน sound card ของตัวเครื่อง
สมมติจากโน้ตบุ๊กเนี่ยเราเสียบมาถึงปุ๊บเนี่ยเฮ้ยกูเลิกใช้แล้วไม่ตรงนี้ไม่ใช้ละมาใช้
ครับ ครับ
ภาค ดี เอ ซี หรือ sound card ข้างใน
อ่าครับ ฟังแล้วโคตรหวือหวาเลย
อ่า
ข้างหนึ่งสิบวัตต์
แล้วไอ้ไข่นี่โยน
โอ้ย เหี้ย
ไอ้นกกระจอกเทศอันนี้นะผมจะบอกให้ฟัง
แม่งจะฟักเป็นตัวไปเนี่ย เปิดครบร้อยชั่วโมงมันฟักเป็นตัวแล้วมาทำไงเฮีย
เอ๊ะคุณคิดได้ยังไงของคุณ
ดูหน้าตา
ไอ้ตัวลำโพงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมารูปไข่แล้วเขาบอกว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงทำไมถึงต้องเป็นรูปไข่
คิดพิสดาร ถึงต้องเป็นรูปไข่เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยนะไอ้ลำโพงลูกเล็กเนี่ยทั่วไปเนี่ยส่วนที่ลูกสี่เหลี่ยมนะ
อ่า ครับ
ปรากฏว่าไอ้พวกนั้นอ่ะมันอาศัยการส่งเสียงเนี่ยจากดอก driver ของมัน
ใช่
แล้วพอส่งเสียงจากตัวดอก driver โดยตรงเนี่ยด้วยขนาดตู้เนี่ยปริมาตรที่มันเล็กเนี่ยมันส่งเสียงไม่ได้ดังมาก
อืม ใช่อ่าอากาศอากาศข้างในมันไม่
ถูกไหม อ่ามันน้อยคือปริมาตรมันน้อยเอาอย่างนี้ดีกว่า
มันไม่ค่อยเยอะอ่า อ่า อ่า
Olasonic คิดใหม่
ครับ
ออกมาถึงปุ๊บเนี่ยรูปออกมาเนี่ยทำเป็นรูปไข่
ครับ
สาเหตุที่ต้องรูปไข่เพราะว่าเสียงเนี่ยเวลากระจายเนี่ยองศาเนี่ย มันจะแผ่ออกจากตัวไข่
โอ้โห
แผ่ตามผิวโค้งอาศัยพื้นผิวของตัวตู้เนี่ยเป็นตัวกระจายเสียง
โอ โอเค
มันไม่ใช่
โอ้ย
มันไม่ใช่แบบว่าออกมาจากดอก driver ตรงๆนะไม่ใช่
อืม
driver เนี่ยตัวเนี้ยหกสิบมิล
นี่ ครับ
หกสิบมิลเนี่ยถามว่าเล็กไหมก็คือลำโพงคอมทั่วๆไปแต่ไม่เหมือน
ครับ
เพราะว่ามันมีมันมีตัวชิ้นหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีติดแผ่น
มันมีชิ้นหลัง
มีชิ้นหลังเป็นเหมือนกับกึ่งซึงซับวูเฟอร์
นี่ เป็นซับวูเฟอร์ซึ่งอ่าจะช่วย
อ่า เพิ่มเบสเพิ่มเนื้อเสียงเสียงกลางย่านกลางให้ดีขึ้นแต่แต่แต่ผมบอกก่อนนะคุณเบียสไอตัวนี้ไม่ใช่เอาไว้เปิดแบบเต้นรำนะเปิดแบบฟังเอาเพราะ
ย่านต่ำ ย่านต่ำขึ้นมาย่านกลางต่ำ ฟังเพลินใช่ไหมเฮีย
เสียงเสียงร้องความกรุ้งกริ้งต่างๆเนี่ย
อืม
เยี่ยมมาก
กุ้งกิ้งได้ด้วยเหรอ
แน่นอน
เดี๋ยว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 ฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังหน่อย
ทีนี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไข่เนี่ยนะมันจะมีวิธีการวางอีกเนี่ยในชุดของ Olasonic ถือขึ้นมา
ที่รังนก
ไม่ใช่
อ๋อ มีคุกกี้
มันคล้ายๆอะไรโอริโอโอเค
โอริโอ บิดบิดกินครีม
ไม่ใช่โอริโออันนี้เนี่ยมันคือที่วางนี่นี่นี่เวลาคุณวางเนี่ยคุณจะให้ยินเสียงยิงเสียงตรงไหนเนี่ยคุณนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย
วาง ครับ จัดองศาได้
จัดองศาคุณเลื่อน
เฮ้ยเราชอบเฮ้ยมันมันยังแหลมยังไม่ค่อยดีนะจัดนี้นิดนึง
ยิงข้ามไป ใช่ คุณอยู่ทางท้ายห้องใช่ไหม
อ่ะ
มันจะไซก้อย ตึงแล้วข้ามเสียงไปถึงรูหูมัน
ก็ไงเลย อยู่นั่งอยู่นู่นยิ่งไกลอ่ะ
ไอ้นั่นนะคุณอยู่ปากซอยแค่เอาแค่นี้พออ่า
อ๋อ อ๋อ
คุณจะมีเอ็นองศาหน่อยใช่ไหม
โอเค อ่ะอันนี้ปรับเล่นกันปรับเล่นกันอ่ะปรับเล่นได้
ปรับเล่นกันคือใครอยู่หน้าคอมเนี่ยนั่งทำงานเนี่ยไกลใกล้ขนาดไหนแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคน
เมียเมียเรานอนอยู่งุ้นเฮ้ยเปิดให้เมียฟังหน่อยหรือเฮ้ยมึงเบาๆหน่อยเราหลบ
อย่าให้มันฟังดีกว่ามั้งอย่าให้เขาอย่าให้เขามายุ่งกับเรามากเกินไปอ่านะ
ทำได้ทำได้ อ่าใช่ใช่เราเราคนเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวก็ได้เออ
อ่าแล้วแล้วเราจะมาลองฟังกัน
โอเค
วิธีง่ายๆเลยไม่มีอะไรแค่เสียบสาย ยู เอส บี
ชิ้นเดียวเท่านั้น
อันเดียวเท่านั้น
เสียบปุ๊บ
เสียบเข้า
เจอปั๊บ
แล้วคุณก็ไปเปิดคอมไปเลือกเอาที่ไอไอตัวเลือก
อ้าว
device ของคุณเท่านั้นนะ
อ่ะ เดี๋ยวลองลองหน่อย ครับ
นี่คุณเบียร์ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังเพลงร้องเนี่ยนะซูซานวอง
ว่าครับ อยากฟังมานานแล้วครับเฮียเปิดเลย
อ่าเพลงเพลงฟัง easy นะเพลงผู้หญิงเนี่ยเสียง vocal female vocal เสียงผู้หญิงเนี่ยแล้วฟังดูเสียงปลายกระดิ่งนะพวกอะไร ติ้งเนี่ยว่าไอ้พวกเนี้ยตัวเนี้ยมันให้ปลายแหลมได้ขนาดไหน
อืมอ่ะ
เอานะครับ
อ่ะ
music
กดเลย
เอ๊ะแล้วทำไมผมเราเราใช้เราใช้โน้ตบุ๊กตรงนี้แต่เราไปทำไมไปเสียบตรงนู้น
นะ
เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเพลงอยู่นะครับมันไม่มีเพลงอยู่
มันพัง เฮ้ยเอาไปโชว์ลูกเฮ้ย
เอามาโชว์เฉยๆว่ามันเล่นกับโน้ตบุ๊กได้อ่า
เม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 นี่
มันไม่ได้ลงเพลงไว้แต่เพลงมันอยู่ตรงเครื่องนั้นอ่าอ่าโอเคไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ใช่อ่ะ
ฟังซะ
It's not my way to love you just
เว้ย
อ่า
when no one's looking.
ตั้งใจฟังก่อน
It's not my way to take your hand if I'm not sure.
ใสไหมใสไหม
It's not my way to let you see what's going on inside of
ผมจะตั้งใจฟังนะ
โอ้
me.
ย
When it's love
ใสพอไหมครับท่าน
นี่มัน
you will be
ผู้ชม ฮะ
ไม่ใช้ได้เลยนะเนี่
needing
ย
and not me.
อ่า เดี๋ยวฟังเสียงกระดิ่งนะครับ
Please stop pulling
โอ้
at my sleeve if you're just playing.
เป็นการใส่เรื่อง vibration ติ้งกระจาย
If you would take the
ปลายของมัน นี่
โอ้โหสั่น
things you make me
รับรับรู้ถึง ความสั่น ของ
อื ม
want to give.
เครื่องเคาะได้เลย
I never care too much for games, and this one's
เบสก็มี นะไม่ใช่
เบส
driving me
ไม่มี
มีนี่อะไรผมโชว์เนี่ยครับ
insane.
เสียงตีเ
You're not half as
สียง percussion ที่ ตีนะครับ
free to wander as you claim. But I'm easy, I'm easy.
Easy
Give the word, I'll play your game. And so that's how it ought to be, because I'm easy. Don't lead me on if there's nowhere for you to take me.
เอาเดี๋ยวเ ราต่อกันเพลงต่อไปนะ
ลองเปลี่ยนดูเยอะแต่ว่าเพลงนี้โอเคนะใช้ได้เลยอ่ะ easy แบบฟังแบบ
อ่า โอ้โห easy มาก easy มาก easy มาก
สบายก่อนนอนนี่นะสักสองเพลงก็หลับแล้ว
ใช่มันมันโชว์เนี่ยเสียงร้อง
ครับ
เปิด open ฟังแล้วสบายอ่า
ฟังสบายสบาย
ทีนี้
สบาย
ผมก็จะเอาเพลงที่แบบว่าฟังแล้วโชว์ percussion
ครับ
โชว์เรื่องเสียงทุ้มว่ามันมีตีแล้วมีพลังแล้วฟังแล้วฟังออกไหม
ฮะ ได้
อ่านี่ผมจะโชว์
ได้ป่ะเดี๋ยวเฮียลองเปิดดิ
อ่า Rhythm Basket เบนลูอิส
อ๋อ
อ่าเจ้าเก่าเจ้าเก่าจะโชว์กันอ่าแล้วตี
อีกแล้ว อ่า
percussion เนี่ยมันเหมือนกับกลองยาวแต่มันไม่ใช่นะ
เปิงมังคอกกันตู้
อ่าอ่าอ่าเปิงมัง
เงี้ยอืมเปิงมังเปิงมัง
อ่าโอเคนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะ
อ่าลองดูครับเฮีย
จัดไป music
นี่ โอ้โห เห็นเลย
นี่มันกองแขก ตีใช้ได้นะ
ใช้ได้
กองเนี่ย โอ้โหตีแล้วแบบ
มันไหลไหลซ้ายไหลขวา
เออ
อ๋อ
โอ้โหนี่กล้อง ทีมงานต้องเก็บเสียงให้ได้เลยนะครับวันนี้
โอ้โห วนวนมีวน
มันตีมันตีเปิงมัง ใช่
มันเร็วนะมืออ่ะเออมันเร็วนะ
เร็วเออเร็วมากเร็วมาก
ใช้มือแบบมันเฮีย
คุณลองไปฟังก้มไปฟังเบส
นี่ได้ยินชัดเลยเฮียไม่ต้องนั่งเหมือนได้ยินแล้ว
คุณลองถือขึ้นมาดิ คุณลองถือขึ้นมาฟังวูฟเฟอร์
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
บุ๋งบุ๋งบุกเลยอ่ะบุกดัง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 
ดังไหม ดังไหม อ่า นี่นะครับเนี่ยข้าง
ผมเลยเก่งทุกดี
ข้างหลังเนี่ยโอ้โห ทันทีเลย ผมจับดูเนี่ยรู้เลยว่ามันเบสมันลงมาต่ำดัง
มาเลยบึกเลย
เอามือจับดูเนี่ย
เนี่ยมันก็กระจายกันเสียง
ใช่มันกระจายเสียงออกจากตรงนี้ไป โชว์ไหมโชว์ไหมโอ้โห โอ้โห
โอ้โห มันตีเก่ง
อ้าว
ถ้ามาถ้ามาตีอย่างนี้ต้องเต้นเลยนะถ้าเกิดแบบ
ต้องเต้นแล้วนะอ้าว
ถ้าให้มาจริงๆนะโอ้โหปัง
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะตัวอย่าง
โอ้เยี่ยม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 เก็บเก็บอะไรนี่เลย
โอ้โห
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหน้าไปหลังหลังไปหน้าทำได้
นี่ผมจะอธิบายหลังจากที่เราฟังเพลงไอ้ Little Basket ในอัลบั้มนี้นะมันเมื่อกี้จับดูเนี่ย
ครับ
ไอ้การแผ่ของตัวเนื้อเบสตัวอะไรเนี่ยมันออก
อืม
สัมผัสได้เนี่ยจับเนี่ยปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันหนักน้ำหนักมันออก
คุมอย่างนี้เลย
อ่าครับ
ใช้ได้นะเฮียตัวเนี้ย
ครับ
ใครยังไม่มีลำโพงคอมเล็กๆนะ
เยี่ยมเลยล่ะเยี่ยมเลยล่ะเออไอตัวเนี้ยจะเด่นเรื่องกลางแหลมกลางแหลมที่มันลายรอบ
ก็
ชัด
ผมฟังแหลมแล้วก็แหลมเป็นแหลมที่ค่อนข้าง
อ่า
แหลมจริงๆอ่ะ
แล้วก็ใส
ฮะ
ใสมีประกายคุ้มเนี่ยไม่ได้หนักแน่นแบบว่าแบบแบบรถซิ่งนะเบส
พอมีพอมีพอมี
มีมีคุมจังหวะเนี่ยชัดเจนแน่นอน
ฮะ
ฟังเพลงเนี่ยถ้าเกิดเวลาเล่นกันเพลินๆเนี่ยอยู่ตรงหน้าโน้ตบุ๊กหน้าอะไรเนี่ยเสียบต่อได้เลยไม่ต้องคิดมากพูดง่ายๆตัวนี้เล่นง่ายสบายมากวางโชว์สวยเป็นเฟอร์นิเจอร์สีขาวก็มีแล้วก็มีสีดำนี่นะครับสีขาวกับดำ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วนอกจากที่ว่าเห็นกันตรงนี้เนี่ยนะครับยังมีรีวิวในสำนักมาตรฐานเนี่ยนะรีวิวอย่างในซิกมูล
อ๋อ
ไปหาอ่านก็ได้อ่าอย่างซีเน็ตมีอะไรมีเยอะเลย มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
คือ คือดังนะตัวเนี้ยพูดง่ายๆแหม
ดังดังดังครับดังเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคนที่เอามาคือใครนะ ไฮไฟอะไรนะกำลังจะหนีหนี้ไปอ่ะไอ้ร้าน
เหรอยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมอะไรยังอยู่
หนีนี่เหรอ
ไอ้ร้านไฮไฟเลเวอร์เป็นผู้นำเข้ามานะครับตัวนี้นะคุณหมูหวานเป็นผู้นำเข้ามาจาก
โอ้โห ไปหามาจากไหนเนี่ยสุดยอดจริงๆครับคุณหวาน
อ่าแกแกคุณหมูหวานนี่แกจะเป็นคนที่หาของเนี่ยค่อนข้างเก่ง
แหมหามาได้ Olasonic
ไอ้ของที่แบบว่าของเซียนเล่น ของเซียนเล่นของผีเนี่ยคุณหมูหวานแกเก่งมาก
ยอดเยี่ยมไปเลย
อ่านะเยี่ยมเยี่ยมเลย
เราซื้อซื้อไปฝากลูกสักสองใบไข่ไก่นะไม่
โอเคโอเคโอเควันนี้เราเสนอนำเสนอลำโพงโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูกันอีกนะครับ
ครับผม ฮะ มีอีกอะไรอ่ะ
มีโถเยอะ
อ่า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 
munkong แกเจ็ตมีมีเป็นเข่งๆแต่ว่ารับรองว่าของนี่มีอีกเยอะมากมายเหลือเกินมาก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 
ใช่ครับ เพียบเพียบเพียบ เพียบเพียบแล้วติดตามกันต่อ
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้
นะครับผม ครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  นี่ใช้ได้เลยนะ
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย